ในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับทาง Roblox ก็มีของฟรีมาแจกกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งของฟรีคราวนี้เนี่ยอยู่ที่เกมนี้เลยครับ กับเกมอย่าง Super NFL Tycoon นะครับที่ล่าสุดก็มีการแจกของฟรีมาเพิ่มนะครับ ซึ่งของฟรีที่ว่าครับคือนี่ครับเป็นหมวกนะครับ NFL Draft Cap นะครับ ใครที่อยากได้เนี่ยวันนี้เนี่ยต้องมารีบเก็บหน่อยนะครับ ผมไม่ชัวร์ว่าไอเทมชิ้นนี้เนี่ยจะอยู่นานไหมนะครับกับตัวของ NFL นะครับ โดยวิธีการทำครับ ใครที่เล่นเกมนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย จะสามารถไปที่จุด draft ได้นะครับ ตรงด้านซ้ายครับตรงนี้ครับ หรือว่าหน้าเข้าเกมนะครับเนี่ยมันจะมีขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ นี่เป็น NFL Draft ทำภารกิจนะครับ เสร็จตรง Draft Stage เพื่อรับนะครับ Draft Hat แล้วก็ได้รถคันใหม่นะครับ เป็น team bus นะครับ กดวาร์ปไปเลย นี่ครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ ใกล้ๆกับจุดสนามนะครับ ไม่ไกลมากนะครับ ขอเตือนว่าตรงนี้คือคุณเนี่ยอย่างน้อยนะครับ ต้องทำการสร้างนะครับ บางส่วนของสนามให้เสร็จก่อนนะครับ ถึงจะมีจุดนี้ spawn ขึ้นมานะครับ ซึ่งจุดเนี้ยมันใช้ตังค์ไม่เยอะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ มาเริ่มซื้อดีกว่า นี่ ตรงเนี้ยข้อดีข้อหนึ่งคือมันใช้ตังค์น้อยครับ ใครที่เล่นมาก่อนเนี่ยจะได้เปรียบ ผมขอซื้อก่อนนะทีละจุดนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับกับตัวของ NFL Draft นะครับ เอาจริงๆมันไม่ยากมากนะครับ ถ้าใครที่ฟาร์มเกมนี้มาก่อนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับแนะนำว่าใครที่ยังไม่เคยเล่นครับ ก็พยายามนะครับ ไปฟาร์มก่อนนะครับ สร้างจุดตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้ก่อนนะครับ จนกว่าไอ้ปุ่มเนี้ยหรือว่าโซนเนี้ย spawn ขึ้นมาให้สร้างนะครับ ซึ่งใครที่อยากได้ตังค์เยอะเนี่ยก็แนะนำครับให้มากดตรงนี้ได้นะครับ ข้างบนนี้ก็ของขวัญนะครับ มันจะให้ตังค์เพิ่มด้วยนะครับ กับการเล่นเกมนี้นะครับ ซึ่งในคลิปวันนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม